เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมซึ่ง วันนี้เรากลับมากับเกม Super Kick Off กันอีกเช่นเคย <coughs> คือผมอะ เล่เล่นไปแบบนานมากเยอะมากนะเนี่ยคว้าแชมป์ได้แบบสิบห้ากว่าสมัยเลยดู ก็คือแบบเยอะมากนะ แล้วก็ ที่อาจจะเห็นว่าผมไม่ได้ลงคลิปแบบทีๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว เพราะว่า ใช่ โรงเรียนผมเปิดผมก็ต้องไปเรียนอะนะ อืม <coughs> โอเค วันนี้เราจะ เออ เมื่อเมื่อเช้านั้นมีให้โฆษณาแล้วผมก็ได้ Legend Pack ตรงนี้มา ที่ที่เสียงแหบนิดนึงก็ไม่สบายนะ อืม โอเค Legend Pack อ๋อ นี่ไงเป็นการ์ดแตะเพื่อเปิดมา จะได้ใคร อู้ย คาเวนาโล คาเวนาโล ใครมั่งเนี่ย มิดฟิลด์หนึ่งหลังสอง เอาใครดี เอาคาเวนาโลแล้วกันที่รู้จักอะ โอเค อุ้ย เป็นซูเปอร์สตาร์เพราะมีรูปดาวอยู่ เงินเดือนโอ้โหแสนกว่า อายุสิบเจ็ดอุ้ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเค สูงร้อยเจ็ดสิบหก ถนัดเท้าขวา อือฮึ ซึ่งซึ่งซึ่งทีมผมใช่ ไม่เหมือนแต่ก่อนแน่นอน คือเบื้องหลัง อือหือ ซื้อซื้อขายนักเตะเยอะมาก ก็จะเป็นประมาณนี้เลย แฮร์รี่ เคน วิลิซิอุส หลุยส์ ดิอาซ เจดอน ซานโช คาลตัน มอริส อะไรพวกนี้ และผมว่าผมจะ ปล่อยยืมตัว ให้ให้ก็ไอกองหลังคนนี้ปล่อยปล่อยยืมตัวไปสังเกตปุ่มซ้ายมือด้านล่างได้ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงผมก็จะจัดแบบนี้นะ เอาบูโน่กับตันดีกว่าเหมือนชีวิตจริง โอเค ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะ สองศูนย์ใครยิงอ่ะเมื่อกี้ มองไม่ทัน เอ้ย คนละทีม อันเนี้ย ใครยิงอ๋อ ลุยดีอาร์ตโอเค เกมผมว่าต้องแก้เกมหน่อยละ ออกไป เอา ออกไป แฮร์รี่เคนเดี๋ยวให้อกให้เวลานิดนึง แล้วถ้าเล่นไม่ดีจึงค่อยเปลี่ยนออก แต่ผมว่าต้องเปลี่ยนออกแล้วล่ะ มา เอาเข้ามา แล้วก็คิมิชออก เออ ประมาณนี้ แล้วก็ชนะตบฟอเรสคาบ้าน สามศูนย์ โอเค นี่ไง เงินกู้ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชื่อนี้แปลกมาก โอเค ระยะเวลาก็จะเป็นหกเดือนต้นทุนก็จะเป็นประมาณสองล้านนะ อืม ก็ได้อยู่ นี่ไงได้มาสองล้านจริงด้วย Club World Cup สโมสรโลก ใช่แบบไม่รู้ แต่ที่เรารู้มันขาย อ้าวสองหนึ่งเรียบร้อย โอเค โมเมนตัมตอนนี้อยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวียคาเวนาโรมาปราการหลังตำนานคนใหม่ ตัดมาอีกทีโอเค คว้าแชมป์ได้แล้ว แชมป์สโมสรโลกนั่นเอง หูย ถ้วยแต่ละถ้วยพรีเมียร์ลีกสิบเจ็ดสมัย โอ้โห เยอะมาก แต่ที่น้อยสุดก็ Club World Cup แล้วล่ะ อุ้ย เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กัน เปิดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ด แล้วตอนนี้นำสองศูนย์แล้วสำหรับแมนยูนะ เอาจุดโทษ โอเค ที่ผมควรให้ลูกากูนะ แต่อยากดูแรชฟอร์ดยิงแต่ก็เข้าด้วยสุดยอดมาก เอาซานโชออก เอาลุยดีอาร์ตเข้า อืม ชนะ สี่ศูนย์ ใครไม่รู้จักเหมือนกันที่รู้ๆซื้อมาก่อน ใช้ ยี่สิบสอง มา โอเค โอเค เปลี่ยนตรงกองกลางก่อน เอ้าโดนเรียบร้อยหนึ่งหนึ่ง เฮ้ย อย่าให้เขายิงมาได้ดิ โอ้โห ว่าแล้ว อย่าขาบ้านเด้อ โอ้โห เสมอกับด็อกติ้งแฮมฟอเรสต์แต่ไม่เป็นไร เรานั้นเข้ารอบ ใช่ เข้ารอบ โอเค มาแล้ว โอ้โห ลบบวก ลบบวกรัวๆเลย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันลบ นักเตะบางคนลบ ทั้งๆที่เขาเล่นดีแท้ๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราให้นักเตะเขาลงสนามเยอะเกินจนเขาเหนื่อย ประมาณนั้น เปลี่ยนตัวเอา เอาใครออกเลย ยังไม่มีใครเล่นแย่ เดี๋ยวค่อยเอาออกนาทีเจ็ดสี่แล้วกัน โอเค เจ็ดสี่พอดี เอาบรูโน่ลงมา อะไรเนี่ย ใครยิงออกกองหลัง อ่ะกองหน้าเอามอริสออก แล้วก็เอาซานโชออก โอโอเค อย่างน้อยก็ตบขาบ้านอ่ะนะ สองศูนย์ อันนี้ต้องจัดทัพดีๆแล้ว เจ็บสองอีก โห คาเวนาโลก็เจ็บ เออ ลุยดิอาร์ต เอามาก็ได้นะ เอามาติดทีมดีปะเอ้ย ไม่รู้อะ เดี๋ยวลองดูก่อน คู่เซนเตอร์ ต้องเอามาจับคู่กัน โอเค แล้วก็ตรงกองเอาบรูโน่กับ โอเค ลูกากูไป วินิซิอุสด้วย ปีกซ้าย อืม อย่างนี้นี่แหละ ไป ดูสิว่าศึกนี้จะเดือดสักแค่ไหน ขอส่องทีมเขาดิ โอ้ มีโดมินิกโซลังกี้ และก็ฟิลโฟเดนนะ ที่เป็นหน้าคู่ คิมมิช ออกไปซะ นาทีท้ายๆอย่างเงี้ย สมควรนะที่จะเอา ปึ๊บ โอเค เปลี่ยน อ้าว โอ้โห ใครนะ โอ้โห แทสนะ ถ้าอ่านผิดขออภัย ลงมายิงนาทีบาปนะ เป็นวีรบุรุษที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ไปได้ แอสซิสต์คูเป็น แอสซิสต์เป็นสกอตแม็กโทมิเน โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ